Hello Ngamcheewa Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆทุกคนมาทำเมนูนมหมีปั่นบลูเบอร์รี่และสตรอเบอรี่ท็อปปิ้งด้วยบุกไข่มุก ตัวนี้เนี่ยบุกเน้นๆนะคะน้ำน้อย และนมหมีปั่นแบบเปรี้ยวๆหวานๆลงตัวที่สุด ไปดูส่วนผสมกันค่ะ น้ำหวานกลิ่นเข้มข้นวันนี้เราใช้ยี่ห้อใบเฟิร์นนะคะ ทั้งบลูเบอร์รี่และสตรอเบอรี่เลยค่ะ เข้มข้น ท็อปปิ้งใช้ของลามอนเต้ค่ะ สตรอเบอรี่และบลูเบอรี่มีความเข้มข้นทนทานเหนียวหนืด นมข้นหวานและน้ำตาลทรายเอามาช่วยเพิ่มความหวานให้กับนมหมีปั่น นมตราหมีกระป๋องสีเหลืองจะมีความมันมากที่สุดค่ะ และไอเทมเด็ดวันนี้บุกไข่มุกยี่ห้อเฉากี้ มาทำความรู้จักบุกไข่มุกของเรากันก่อนค่ะ ยี่ห้อเฉากี้ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้แทนไข่มุกได้เลยนะคะ ไม่ต้องต้มให้เหนื่อย ใส่ได้ทั้งเครื่องดื่มไอศครีมแล้วก็น้ำแข็งใส หรือว่าจะกินเปล่าๆก็ได้นะ ลองดูแล้ว ตัวนี้คือจะไม่หวานมากนะคะ หวานกำลังดีไม่ต้องล้างน้ำเชื่อมออกก็ได้ค่ะ สามารถใช้ได้เลย เดี๋ยวลี่จะมาชั่งให้เพื่อนๆดูนะว่ามันได้กี่กรัม นี่ซูมดูใกล้ๆ มีความเหมือนไข่มุกมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมมันแบบเป็นเม็ดกลมๆอะสำหรับ 1 ช้อนโต๊ะจะหนักที่ 28 กรัม ดังนั้นคิดต้นทุนเราก็เอาราคาถุงละ 55 บาท หารด้วยปริมาณทั้งหมด 1,000 กรัม คูณด้วย 28 จะตก 1 ช้อนโต๊ะที่ 1.54 บาท หรือถ้าใส่ 2 ช้อนโต๊ะก็ประมาณ 3.08 บาทค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องล้างน้ำเชื่อมทานได้เลยสะดวกมากนะคะ ไม่หวานแหลมไม่แสบคอแล้วก็ไม่เปรี้ยวด้วย เห็นไหมคะว่าปริมาณน้ำเขาน้อยมากเลยนะ อันนี้นี่คือตักแบบจ้วงเต็มๆเลยนะ ไม่ได้แยกน้ำแยกเนื้อออกเลย ปริมาณน้ำเขามีอยู่แค่ประมาณ 15% เองค่ะ เข้าสู่กระบวนการชงน้ำ แกะฉลากนมหมีกระป๋องเหลืองออกค่ะ สูตรนี้เราจะใช้ 1 กระป๋องต่อ 1 แก้วเลยนะคะ เป็นแก้ว 22 ออนซ์ ถัดมาใส่น้ำตาลทรายค่ะ เราจะใช้แก้วละ 2 ช้อนชาตักขึ้นมาพูนนิดนึงนะคะสำหรับหวานปกติ ถ้าใครชอบหวานน้อยให้ตักแบบเสมอช้อนก็พอค่ะ นมข้นหวานสูตรนี้เราใส่ที่ปริมาณ 60 ml ทั้งคู่เลยนะคะ เต็มแก้วตัวนี้ก็จะเท่ากับ 60 ml พอดีเลย อย่าลืมเกลี่ยนมข้นหวานออกมาให้เกลี้ยงๆถ้วยด้วยค่ะ น้ำหวานเข้มข้นตาใบเฟิร์นสตรอเบอรี่ใส่ที่ 50 ml น้ำหวานเข้มข้นบลูเบอรี่ใบเฟิร์น 50 ml เช่นกันค่ะสำหรับยี่ห้อนี้มันจะมีความเข้มข้นเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมคะ จะเป็นเม็ดๆเหมือนสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวบลูเบอรี่ก็เช่นกันนะคะ มีความเป็นเม็ดๆแบบเข้มข้นมาก เทน้ำหวานเข้มข้นทั้งสองรสใส่นมตราหมีได้เลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ช้อนช่วยคนให้ส่วนผสมต่างๆเนี่ยละลายเข้ากันดีค่ะ ดูใกล้ๆก็จะได้สีประมาณนี้ค่ะ ชิมเปล่าๆตอนยังไม่ปั่นเนี่ยรสชาติคล้ายๆโยเกิร์ตเลยค่ะ เตรียมเครื่องปั่นให้พร้อมตักน้ำแข็งพูนๆแก้ว 22 ออนซ์ เทนมหมีบลูเบอรี่ลงไป จากนั้นกดปุ่มปั่นหยาบก่อนค่ะ พอน้ำแข็งเริ่มแตกตัวก็กดเบอร์ 5 ปั่นละเอียด แวะพักครึ่งทางมาใส่ผงเฟปเป้ 1-2 ช้อนชา ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ จากนั้นก็กดปั่นต่อจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยได้เลยค่ะ ทีนี้มาตกแต่งแก้วกัน ราดท็อปปิ้งบลูเบอร์รี่ลงไปเลยค่ะ ราดตามความชอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากใส่ท็อปปิ้งเยอะๆเนี่ย ให้ลดน้ำตาลทรายลงนิดนึงก็ได้ค่ะ จะได้หวานพอดี จากนั้นก็เทน้ำปั่นลงไปด้านบนเลยลี่จะใช้ฝาตัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะราดท็อปปิ้งด้านบนอีก เวลาท็อปปิ้งมันเกาะกับน้ำแข็งไปสักพักนึงเนี่ย มันจะมีความยืดๆ รสชาติเหมือน jelly stick เลยค่ะ แล้วก็มาท็อปปิ้งด้วยบุกไข่มุกเฉากี้ค่ะ ลี่ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะหรือช้อนแกง แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะ เห็นไหม แค่นี้ก็คือเต็มฝาโดมแล้วนะ อีกแก้วหนึ่งตักน้ำแข็งพูนๆแก้ว 22 ออนซ์ เทนมหมีสตรอเบอรี่ลงไปเลย แล้วก็กดปั่นค่ะ เหมือนกับแก้วเมื่อกี้มาตกแต่งแก้วด้วยท็อปปิ้งของลามอนเต้ค่ะ ลี่ก็จะราดด้านบนอย่างเดียวนะคะ แก้วนี้จะปล่อยให้มันไหลลงไปเองค่ะ ไม่ได้ทำเป็นเส้นๆเหมือนแก้วเมื่อกี้นะ ตักบุกไข่มุกเฉากี้รองก้นแก้ว 1 ช้อน เทนมหมีสตรอเบอรี่ปั่นลงไป ปิดฝาเราใช้ฝาตัดเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็จะตักบุกไข่มุกเฉากี้อีก 1 ช้อนโต๊ะ ราดลงไปด้านบนเลยค่ะ ดูไกลๆนี่เหมือนไข่มุกต้มมากๆเลยนะคะ จากนั้นก็ราดซอสลงไปด้านบนเลยจ้า เรามาชิมพร้อมกันเลยจ้าว่ารสชาติเป็นยังไง ดูลงไปคำแรกนะคะ ได้รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆแบบตีคู่กันมาค่ะ 2 รสชาติเนี่ยจะสูสีกันเลย จากนั้นก็ค่อยตามเป็นรสชาติความนมนะคะ ส่วนบุกไข่มุกรสหวานกำลังดีค่ะ ไม่หวานจนเกินไป คือรสชาติของไข่มุกเนี่ยมันไม่ได้ไปตีกับเครื่องดื่มนะคะ เราจะได้ความหวานของบุกไข่มุกอะตอนที่กำลังเคี้ยว ขณะกลืนลงลำคอก็จะได้กลิ่นของเฉาก๊วยแบบจางๆ ไม่ได้แรงมากนะคะ กลิ่นเฉาก๊วยไม่ได้ตีเครื่องดื่มนะ นี่จ้าเห็นความยืดของท็อปปิ้งสตรอเบอรี่ไหมคะ คือเวลาที่ท็อปปิ้งมันเกาะกับน้ำปั่นเย็นๆแล้วเนี่ย มันจะมี texture คล้ายๆกับ jelly stick ยืดๆนิดนึงนะคะ อร่อยดีค่ะ ได้รสสัมผัสไปอีกแบบ สรุปแล้วก็คือตอนที่เรากำลังดูดน้ำเนี่ย เราจะได้รสชาติแล้วก็กลิ่นของสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ส่วนบุกไข่มุกเราจะได้รสหวานกำลังดีขณะเคี้ยว แล้วก็ได้กลิ่นเฉาก๊วยนิดๆตอนกำลังกลืนลงลำคอค่ะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยไม่ตีกับเครื่องดื่มเลย เมนูนี้อร่อยแบบเปรี้ยวหวานพอดีมากไม่เลี่ยน confirm เลยว่าลงตัวกำลังดีค่ะสำหรับน้ำหวานเข้มข้นตราใบเฟิร์น ไข่มุกเฉากี้และท็อปปิ้งลามอนเต้ สั่งมาจากเพจ ASP Interfood ค่ะ ตามหน้าตาที่ขึ้นอยู่แบบนี้เลย เดี๋ยวลี่จะแปะลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆ ตรงคำอธิบายใต้คลิปอีกทีนึงค่ะ ไปลองทำกันค่ะ สูตรนี้ confirm อร่อยแน่นอน ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย